โอเคครับด่านแรกเริ่มแล้วฮะเป็นทาง Anubis Empire ฮะเจอกับทีม Rush ฮะ Anubis อยู่สีน้ำเงินครับบุกจากบนลงล่างฮะแล้วก็เป็นทีม Rush ฮะอยู่สีส้มครับบุกจากล่างขึ้นบนฮะ เกมที่แล้วใครชนะเกมนั้นเป็น โยรอนเมนชนะครับ ใช่โยรอนเมนชนะครับผมชนะไปด้วยสกอร์3-2ฮะ ด่านนี้เอ็นครับด่านที่ เหมือนเดิมครับมันจะบวกกันตอนนาทีที่2นะเหลือ2นาทีสุดท้ายครับผมก็ ดูไปเรื่อยๆฮะประมาณ8นาทีนั่งอยู่อย่างนี้ไปเถอะ เปิดทายผลหรือยังโอเคเดี๋ยวสักครู่นึงฮะเดี๋ยวเช็คให้ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปล่อยให้ดูฟอร์มไปก่อนฮะไม่ต้องรีบก็ได้ครับผมเพราะว่า นะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวนึงฮะเปิดดูเช็คดูก่อน โย Anubis Empire โอเคครับผมเปิดโหวตให้แล้วฮะก็เข้าไปโหวตกันได้ครับที่เว็บไซต์ของ TGPL ของเรานะฮะตอนนี้เป็น Anubis Empire ครับที่ไม่ใช่สิ รายงานรถถังดีกว่า ทางทีมรัชฮะ AMX 50 101 คันครับแล้วก็ IS 3 3 คันครับ T32 1 คัน T1 2 คันครับ รบกวนฝั่งนู้นด้วยฮะ
ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับทีมรัชนะฮะ
เอ้ย ทีมรัชอยู่ฝั่งนี้ Anubis ฝั่งนี้
ทีมรัชนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับ AMX 50 101 คันนะครับ E3 3 คันนะครับ T69 1 คันแล้วก็ T1 2 คันครับผม
คุณ วุฒิคีราบอกว่ามาม่าอร่อยไหม
มาม่าอะไรครับ
เดี๋ยวนี้กล้องเรามัน3มิตินะ
มาม่าอะไรครับคุณ
วุฒิคีระ
วุฒิคิระ งงครับ
ฟันทิ้งรัช
เล่นมุกอะไรครับผมงงฮะ ฟันทิ้งรัชนะฮะ
กินหมูสับนะครับ
คู่ที่แล้วใครชนะครับ คู่ที่แล้ว Immortal เป็นฝ่ายแพ้ครับ
ผมเกือบ <laughs> อะไรบอกว่าไอ้เราบอกว่าไอ้รันเมนนี่มาพูดเองมาทอดต่อเสียวแวบเลย
ก็บอก Immortal เป็นฝ่ายแพ้ไง
พูดเร็วดี
และทีมนี้ชนะครับไปดูที่ TPL ครับ
ครับ
คู่ที่แล้วใครชนะครับคู่ที่แล้วอิมมอร์ทัลแพ้ครับ
ใช่ฮะ
นะ
จะตามกะทิอีกไหมครับผมแนะนำให้ตามไปครับฟันทิ้งไปเลยลัดครับผม
นะฮะ
เลือกเป็น Anubis Empire นะฮะ
พอดีเลยตะกี้คู่ที่แล้วใครชนะครับบอกอิมมอร์ทัลแพ้ แต่คู่ที่แล้วใครแพ้ที่บอกว่า ต้องเรียนชนะ นะ
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มีเจอกันอยู่ครับ3-1ครับแต่ว่าไม่ยอมยิงกัน
เปิดได้ผลยัง
เปิดแล้วเมื่อกี้ไง
เปิดแล้วนะครับ เชื่อใจ Anubis Empire เกมนี้ชนะชัวร์ นะครับไม่รู้ใครเป็นคนทายผลนะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เท่มาก
อะไรอะ
ใจด้วยอ่ะ
หน้าปกอะ
ครับ เพื่อความตื่นเต้นกดอนุบิตไปนะหวังว่าจะเงือบอีกนะ ตามกะทิขึ้นสวรรค์ชัวร์ครับนะขอตามไปด้วยได้ปะนะครับผมอยากลงนรกครับ
เดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกนะฮะ
เดี๋ยวผมอยากลงนรกครับผมไม่อยากขึ้นสวรรค์ครับ
ครับผม คุณหมอนะครับ ความคิดน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ
นะฮะ
เพื่อความตื่นเต้นครับกดอนุมิสไปหวังว่าจะเงิบอีกนะฮะ
และในช่วงนี้ครับเราจะให้ทางด้านของสกิครับได้ออกแววความเป็นมืออาชีพครับนะผมขอทำตัวภารกิจที่ทำค้างตะกี้ครับตะกี้หายไปนะไปทำโปรโมทครับแต่ว่าไม่เสร็จครับกลับมาทำต่อฮะ
ด้วยกันอะไร เผ็ดไหมโปรโมทเผ็ดไหม
นะฮะ โปรโมทครับไม่เสร็จไม่เสร็จ
ไม่เผ็ด อ๋อคิดว่าไม่เผ็ด
เอ็ม
ผมก็ตามคุณกะทิมานะขึ้นสวรรค์ชัวร์ครับผม Anubis Empire เดี๋ยวดิเราพูดไปแล้วนี่หว่า แล้วเหลืออะไรให้พูดอีก โอเคอ่ะ
ลัชเทน่าตักนะฮะ
แล้วเมื่อกี้เผลอไปแป๊บเดียวครับเป็นที่1 2 คันของ
ถึงแม้ว่ารัสนะครับรัสเนี่ยจะเป็น
Anubis Empire พังไปแล้วครับ แล้วจะแย่งทำไมล่ะที่จะพูดจะแย่งทำไม
ทีมน้องใหม่ จะบอกว่ารัสนี่เป็นทีมน้องใหม่ก็จริงแต่เขาสามารถครับเอาชนะทีมอวกาศครับ
ครับผม
ยอกทีมจากอวกาศมานะยอกทิงเลยนะ
ย กทิ้งฮะอาวังกาเด้
เป็นยอกทิงจากอวงกาเด้นะครับเอาชนะไม่ได้3เกมรวดครับ3-0เกมเรียกได้ว่าอวงกาเดตเนี่ย
เอา
สู้ไม่ได้เลยครับ
ครับ
อ่ะต่อ
แล้วทางนี้เป็นอัน
ก็ <laughs> ไม่แกล้งละ <laughs> พาไปผมก็แล้วผมทำงานแล้ว
เอาดิ ทำไมไม่กินน้ำ แล้วเป็น Anubis Empire
ไอ้ไก่นะยูเอ็มอะไร ไก่ทอดน้ำตึกยูเอ็มอะไรวะ
อร่อยอร่อยเป็น Anubis Empire ครับที่อยู่ทางซ้ายมือ 3-4 คันนะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะและเป็นทีม
กี่บาท
Rush ครับผมแพ็กกันอยู่ตรงกลาง1 4 5 คันครับกำลังจะไปเอาทีมตรงนั้นนะไปจัดการครับผม ก็หน้าแดงมาแล้วนะฮะผมไปเผ็ด
เทพเจ้ากวนอูครับ ผมทำอะไรผมลืมเลยขอใช้ก่อนนะฮะ A B A
ส่งผมกับหน้าฟิเลนเซ่ก็นรกอยู่แล้วนะฮะไม่ขึ้นสวรรค์หน่อยเลยครับ
ไม่ครับ
เอาแล้วครับ <laughs> ประโยคเปิดประเด็นครับผม
ไม่ฮะผมชอบอยู่ในนรกครับผมไม่อยากขึ้นสวรรค์ครับตอนนี้ครับสวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่แถวนี้ครับ
ครับผม
นรกอยู่ในใจฮะเราขอเก็บนรกไว้ในใจครับนะฮะ
เป็นหนึ่งคำพูดเล็กๆครับผมที่เปิดประเด็นที่ยิ่งใหญ่ให้ครอบครัวครับ แล้วเป็นทางทีม Anubis Empire โดนล้อมยิงไปแล้วก็พังไปครับตอนนี้เหลือแค่3คันนั้นเป็น IS3 2คันแล้วก็เป็น AMX 50 101คันครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังหนีไม่ได้แล้วเนี่ยยังโดนลุมอยู่แล้วฐานก็โดนแคปด้วยครับ
ครับ
ตามนั้นนะ
ผมไม่พูดแล้วลืมไปขอโทษทำงานดีกว่านะครับผมตั้งหน้าทำงานละ
แล้วพังไปอีก1คันครับเหลือแค่2คันเท่านั้นฮะแล้วจะมอบตัวเลยหรือเปล่าฮะต้องมาดูแล้วไปเจอหน้ากันตรงนี้ฮะแล้วโดนยิงไปอีก1นัดครับผมเหลืออีกประมาณ2นัดครับขอให้ยิงได้แค่2นัดเท่านั้นฮะ ผมรู้สึกเหมือนผมพลาดแบบขายปลาที่ตลาดอะ เอา แล้วพยายามจะยิงไล่ยิงเขาอยู่นะแต่ว่าโดนล้อมไว้3คันนี้ไม่รอดแล้วฮะแล้วก็ระเบิดไปครับหมดแล้วครับเป็นทางทีม Rush ครับได้เกมแรกไปก่อนครับผม ว้าวว้าวเย่เย่ ผม